ไอ้เดะจะมีคนคนหนึ่งซอฮาบะห์ของท่านรอซูลุลลอฮ์มาขอเองนะ ปรากฏว่าเมื่อทราบข่าวผู้หญิงคนนี้เนี่ยบอกว่ายอฉันไม่เอา ฉันไม่ได้มีความต้องการฉันไม่ได้มีความหมายปองที่จะแต่งงานกับชาวเปอร์เซีย แต่ฉันมีความต้องการฉันมีความหมายปองที่จะแต่งงานกับชาวอาหรับ อิสลามของเราก็ไม่ได้เป็นศาสนาที่มีการบังคับหรือในสำนวนภาษาไทยเขาเรียกว่าการคุมถุงชน ท่านทราบไหมครับถ้ามุสลิมะห์ ถ้าสุภาพสตรี นางมีความหมายปองมีความต้องการจะแต่งงานกับใคร นางสามารถทำได้ ไม่ได้หมายความว่าศาสนาของเราบังคับคุมถุงชนนะครับ นางสามารถเลือกคู่ครองที่นางมีความพึงพอใจ มีความเหมาะสมกับนางนางสามารถเลือกได้ศาสนาของเราไม่ใช่ศาสนาที่บังคับผู้หญิงริดรอนสิทธิของสุภาพสตรีแต่อย่างใด ยกตัวอย่างเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในหน้าประวัติศาสตร์ ท่านทั้งหลายที่เคารพรักครับ มีซอฮาบะห์อยู่ท่านหนึ่ง มีนามว่าท่านซัลมานอัลฟาริซี ท่านซัลมานอัลฟาริซีเนี่ยเป็นชาวต่างชาติ ที่เดินทางมาสู่ยะซีเราะห์อาหรับดุวัลอาระบีมาสู่มหานครมะดีนะห์ ท่านซัลมานอัลฟาริซีเนี่ยเป็นชาวเปอร์เซียเดินทางมาที่มหานครมะดีนะห์ ปรากฏว่าในความเป็นวัยรุ่นหนุ่ม นะครับท่านอยากที่จะทำการสมรสอยากที่จะทำการแต่งงานอย่างถูกต้องตามครรลองของศาสนาอิสลาม ท่านจึงไปบอกเพื่อนของท่านเพื่อนสนิทของท่านที่ชื่อว่าท่านอบีดัรดา ซอฮาบะห์อีกหนึ่งท่านซึ่งมีความสำคัญมากในหน้าประวัติศาสตร์ เพื่อนสนิทของท่าน วันนี้เราอยากจะแต่งงาน เพื่อนช่วยไปกับเราหน่อยได้ไหมไปบ้านของซอฮาบะห์ท่านผู้อาวุโสคนหนึ่งในมหานครมะดีนะห์หมายปองว่าจะไปขอลูกสาวของบ้านซอฮาบะห์ท่านนั้น ท่านทั้งหลายที่เคารพรักครับ เล่าให้ท่านทั้งหลายฟังอย่างนี้ครับ บ้านของซอฮาบะห์สมัยก่อนในมหานครมะดีนะห์เนี่ยไม่เหมือนบ้านของพวกเราปัจจุบัน แม้แต่บ้านของท่านรอซูลุลลอฮ์เองบางรายงานนะครับติดกับ มัสยิดนบวีของท่านที่ท่านยื่นศีรษะออกมาในความโรแมนติกของท่านนะครับให้ภรรยาได้หวีผมให้ ก็อันสืบเนื่องมาจากว่าบ้านสมัยนั้นน่ะทำด้วยกับต้นอินทผลัมและก็ก้านอินทผลัม ไม่ได้เป็นบ้านปูนที่แข็งแรงอย่างบ้านเราในยุคปัจจุบันนี้ มันจึงทำให้เสียงอันนั้นมันเล็ดลอดเข้าไปสู่ห้องครัวหรือห้องต่างๆในบ้าน ว่าวันเนี้ยไอเดะจะมีคนคนหนึ่งซอฮาบะห์ของท่านรอซูลุลลอฮ์มาขอเองนะ ปรากฏว่าเมื่อทราบข่าวผู้หญิงคนนี้เนี่ยบอกว่ายอฉันไม่เอา ฉันไม่ได้มีความต้องการฉันไม่ได้มีความหมายปองที่จะแต่งงานกับชาวเปอร์เซีย แต่ฉันมีความต้องการฉันมีความหมายปองที่จะแต่งงานกับชาวอาหรับนั่นก็คือท่านอบีดัรดา ซึ่งเป็นเพื่อนของท่านซัลมานอัลฟาริซี จนกระทั่งความทราบไปถึงท่านซัลมานอัลฟาริซี ท่านเอามะฮัดทั้งหมดสินสอดทั้งหมดที่ท่านเก็บหอมรอมริบนะครับ เอาไปให้กับเพื่อนของท่าน แล้วท่านอบีดัรดะก็ได้แต่งงานกับนางคนนั้นผู้หญิงคนนี้ที่หมายปองจะแต่งงานกับท่านแทนท่านซัลมานอัลฟาริซี และสุดท้ายท่านอบีดัรดะก็ได้เป็นชะฮีดอย่างที่ท่านตั้งใจไว้ ท่านถูกฝังที่ นครอิสตันบูลปัจจุบันซึ่งในอดีตก็คือ กุสตันตินียะหรือคอนสแตนติโนเปิลซึ่งเป็นเมืองหลวงของอาณาจักรโรมบาเซนไทน์ ที่นบีสัญญาไว้แล้วว่าจะมีกองทัพที่ดีเลิศที่สุดไปพิชิตที่นั่น อิสลามจะชนะโรมซอฮาบะห์หลายต่อหลายท่านหมายปรองจะเป็นคนคนนั้นที่ เดินทางไปสู่กรุงโรมอบีดัรดะได้เสียชีวิตและถูกฝังอยู่ที่นั่น นะครับนี่ก็คือเรื่องราวของท่านอบีดัรดะและท่านซัลมานอัลฟาริซีที่สามีและภรรยาผู้หญิงนั้นก็มีสิทธิ์ที่จะเป็นคนเลือกไม่ใช่การลิดรอนสิทธิสตรีแต่อย่างใดในศาสนาของเรา